ผู้หญิงแข็งแรงน่ะยกอะไรเก้าอี้ยกโต๊ะนั่น
เออเออ
ฉันจะยกสาก
เก่งจังเลย
ยกมานี่นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มือนี้อยู่เครือน้ำอุ่นคือเก่าครับพี่น้องมาแก่มือมือนั่นผ้ายายแดงมาคำโพด
นี่ฝุ่นนี่แม่บู๊จัดเต็มมาก
บาดนี้มือนี้ผัดมาแต่เว้นโพดบาดนี้
ไม่พอดีสักอย่าง
ฟิล์มกองเสียงพี่น้อง
ก็ได้แล้วยังไอดิ
ฟิล์มจาก ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนี่ย
เปิดม่านด้วยละวัน
ผู้หญิงแข็งแรงน่ะยกอะไรเก้าอี้ยกโต๊ะน่ะ
เออเออ
ฉันจะยกสาก
เก่งจังเลย
ยกมานี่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 เออละ
อย่าแตงกูจะแตง
อย่ามาแต่งนะ ลำเอียงมากสวรรค์เบี่ยงเวอร์
ไม่สวยนี่
ลำเอียงมาก คิดว่าอุ้มไม่สวยเหรอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นตะไตเส้เขื่อนเนาะ
แกอยู่บอกประมูลกัน
แต่อยู่ แต่ว่ามันจะมีแง่ๆนะ
ห้อยห้อยห้อยโอ้
นี่ไงบอแมน
<laughs> เล่นเพลงฝรั่งยังไงให้เหมือนเรียนอาหาร
เปิดไปไหนแล้วอ่ะ
Live for today on your mistakes. Remember that all your
ธรรมดาเยอะ ไอโฟนของกนกพรนะ อ๋ออ๋อของพี่พูดหรือเปล่า แต่ว่ามีไอโฟนอีกอันหนึงอีกนะ ไม่รู้ว่าใคร ส่งรูปไป